สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Tid-Gunpla ครับ เดี๋ยวนี้เราจะมารีวิวรถกันบ้างนะครับ เป็นโมเดลรถนะครับ จากในการ์ตูนเรื่อง Initial D นะครับ ถ้าเป็น คนที่ดูการ์ตูนเนาะน่าจะ 30 นะครับ ก็น่าจะทราบนะครับ เกี่ยวกับความดังของเรื่องนี้นะฮะ ก็ตัวนี้จะเป็นแนวการ์ตูน แข่งรถนะครับ แล้วก็จะเป็นลักษณะแบบ downhill นะฮะ ก็คือเป็นวิ่งลงเขานะครับ มันจะเป็นวิ่งขึ้นเขาลงเขานะครับ แต่สำหรับตัวนี้เป็นของ ตัวเอกของเนื้อเรื่องเนี่ย จะถนัดวิ่งลงเขานะครับ ตัวนี้ก็คือ AE86 นะครับ จากในการ์ตูนเรื่อง Initial D นะครับ ตัวเอกของเรื่องนะครับ ก็จะชื่อทาคุมิฟูจิวาระนะครับ อันนี้มันจะเป็นการ์ตูนมังงะมาก่อนนะครับ โดยที่ การ์ตูนมังงะเนี่ย ผมจำไม่ได้ว่ามันเขียน เมื่อไหร่ยังไงนะครับ คนเขียนก็คือชูอิจิชิเงโนะนะครับ แล้วก็จะเป็นการ์ตูนตั้งแต่ปี 98 นะครับ จำไม่ผิดน่าจะมี 4 ซีซั่นนะ เท่าที่ผมดูนะครับ ก็เนื้อเรื่องนะครับ ก็คือตัวเอกเนี่ย เป็นเด็กมัธยมปลายมั้งนะ ถ้าจำไม่ผิดนะ เป็นเด็กมัธยมปลายนะครับ ก็คือ ต้องช่วยพ่อนะครับในการส่งเต้าหู้นะครับ ผ่านภูเขาอากินะนะครับ ซึ่งการขับรถของเขาก็เป็นเหมือนแบบธรรมดานั่นแหละ แต่พ่อเขาให้ mission โดยการเอาแก้วน้ำ วางในรถนะครับ แล้วก็ ให้ขับโดยที่ไม่ให้น้ำเนี่ยกระชอกออกจากแก้วนะครับ เริ่มแรกนะครับเขาก็ขับไปประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับ หลังจากนั้นเขาก็ สามารถข้ามเขาภายใน 5 นาทีนะครับ อันนี้ก็คือในเรื่องคร่าวๆนะครับ เป็นหนังด้วยนะ เป็นหนังเล่นโดยเจโชนะครับ ไม่รู้ว่า เด็กสมัยนี้จะรู้จักเจโชไหมนะครับ เป็นหนังฮ่องกงที่ผมไม่แน่ใจว่าเขาถ่ายที่ญี่ปุ่นหรือเปล่า สนุกมาก แล้วก็ จบแบบค้างคาในแบบซีซั่นที่1นะครับ ซึ่งแบบ spoil แล้วกันก็คือพระเอกรู้ว่า นางเอกเป็น นั่นแหละทำอาชีพเสริมนะนางเอกทำอาชีพเสริมนะก็คือ ปนดราม่านิดนึงค่อนข้างเศร้านะครับ แต่ในเรื่องของเขานี่ก็คือแข่งกับทีมเลสซันนะครับ แล้วก็ชนะหมดเลยนะครับ โดยสรุปนะก็คือชนะหมดเลยก็ทำให้เขาอ่ะมีชื่อเสียงมากขึ้นนะฮะคร่าวๆนะก็ตามนี้นะครับ เป็นพระเอกส่งเต้าหู้นะฮะคือเรียกรถเต้าหู้ในตำนานนะครับ และถ้าเป็นในส่วนของอันจริงเนี่ยไอรุ่นนี้มันก็คือ Toyota Corona นะฮะ AE86 นะครับ ก็ ยังไงดี มันเป็นรถที่ อยู่ในซีรีส์ของโคโรล่านะครับ มีชื่อเล่นก็คือ The White Ghost of Akina นะครับ หรือ Panda Juno นะครับ ตัว detail นะก็จะเป็นพวงมาลัยสีแดงนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะสวมล้อด้วย RS Watanabe 8 Stroke นะครับ หรือ F8 Type นะครับ ตัวเนี้ยถ้าเป็นราคามือสองที่เขาขายกันตอนนี้อยู่ที่ราว 2-3 แสนนะครับ และถ้าเป็นแบบ Modify เต็มสูตรก็คง500,000 up นะครับ ประมาณนี้ นี่ก็คือเรื่องย่อๆนะครับสำหรับตัวของ Initial D นะครับ ทั้งในแบบการ์ตูนนะแล้วก็ในแบบของจริงนะครับ ตัวโมเดลนะครับสเกลจะเป็น1:32นะครับ สเกลโมเดลนะครับ1:32 ให้รายละเอียดมาดีมากเลยนะครับ ตัวของประตูจะมี2ข้างแล้วก็จะมีเอฟเฟกต์ของเรื่องของเสียงนะครับ สามารถเปิดประตูได้ เดี๋ยวเปิดประตูจะมีเสียงนะครับ นี่คือเสียงมาจากของเขาเลยนะครับ ปิดก็เป็นเสียงปิดประตูนะครับ ตัวกระโปรงหน้าเนี่ยเปิดได้นะครับ เพื่อเห็นเครื่องยนต์ด้านในนี่ เห็นเครื่องยนต์ด้านในนะครับ ตามนี้ ไฟหน้าเปิดนะครับ ไฟหน้าเปิดได้นะครับ อย่างนี้ ถ้าเราเปิดประตูมันก็จะเป็นเสียงอีกเสียงหนึ่งพร้อมกับไฟนี่ ปิดก็เป็นแบบนี้ ด้านท้ายนะครับ เปิดได้สำหรับ อะไรวางสินค้าวางของวางอะไรเงี้ย ตามนี้ นี่คือจุดเปิด แล้วก็ด้วยความมันเป็นรถของเล่นนะครับ เมื่อเราไถเนี่ย มันก็วิ่งได้นะครับ นี่ อีกลูกเล่นหนึ่งนะครับ ก็คือการกดกระโปรงหน้านะครับ จะเป็นรูปแบบเสียงของการวิ่งทั้งหมดนะครับ มีเสียงดริฟด้วย นี่คือเสียงที่มาจากของตัวของเล่นทั้งหมดเลยนะ มาฟังกันอีกทีนะครับ สำหรับชิ้นนี้ผมไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าผมซื้อมาเป็นเซตพร้อมกับฉากด้วย เดี๋ยวเรามาดูฉากกันดีกว่า สำหรับตัวฉากนะครับ ทั้ง3ด้านนะครับ จะเป็นแผ่นตัวอะคริลิกนะครับ จะเป็นชิ้นใสที่เราจะเห็นด้านในทั้งหมดนะครับ ความสูงก็ประมาณคืบหนึ่งนะครับและเป็นวัสดุที่เป็นไม้นะครับทั้งหมดนะครับนี่เราจะเห็นว่ามันเป็นไม้ทั้งด้านบนและด้านล่างนะครับตรงนี้เป็นแผ่นอะคริลิกที่เขียนว่า exit ซึ่งเราสามารถเปิดออกมาได้นะครับเป็นแผ่นใสแบบนี้นะครับ ด้านในนะจะเป็นเสานะครับ นี่อีก2เสาซึ่งเป็นไม้นะครับพวกนี้ เราจะลงน็อตไว้ทั้งหมดนะครับและเป็นไม้ที่เขาทำสีนะครับ ทำวาดมาให้นะครับเป็นโรงเก็บรถนะครับ เราเอารถเนี่ยมาไว้ได้นะครับในสัดส่วนสเกล1:32ซึ่งใส่ได้2คันนะครับแต่ว่ามีคันเดียวเราก็วางแบบนี้ ของเราไปนี่ เท่ ทีนี้มาดูที่ด้านหลังนะครับด้านหลังเนี่ยมันจะมีระบบไฟอยู่นะครับซึ่งจะต้อง ติดกับ ในส่วนของสายไฟนะครับ ก็ ต้องเสียบ USB นะฮะ แต่ว่า ตัวเนี้ยหัวเนี้ยมันจะเป็นแบบหัววงกลมนะครับ เราเสียบเข้าไปตรงนี้นะครับแล้วเราก็ จะเสียบกับตัว USB นะครับที่อยู่ข้างๆผมเดี๋ยวขอเวลาสักครู่นะฮะ นี่ โอเค ด้านหลังหลวม เสียบให้แน่นหน่อย นี่ติดไฟมันจะเป็นแบบนี้ นี่ ไฟมันอยู่ด้านบนนะครับที่เราติดนะครับ นี่ ทั้งเซตเนี้ย ตีกลมๆผมน่าจะซื้อมาไม่แน่ใจจริงๆนะน่าจะ1,100นะฮะรวมค่าส่งนะครับ น่าจะเป็นราคาที่รวมค่าส่งมาแล้วนะครับ ตัวเนี้ยผมเห็นมันมีขายตั้งแต่200 300 400 500 600ก็มีนะครับ แล้วก็ตัวโรงซ่อมผมก็ไม่แน่ใจเพราะว่าบางที่ก็ขายแยกแล้วก็บางที่จะเป็นทรงแบบร้านเต้าหู้ของเขาเลยนะครับก็ถ้าเพื่อนๆชอบหรือสนใจลอง search ดูแล้วกันนะครับเกี่ยวแค่ search ชื่อรถนี้ก็ได้ครับ AE86 แล้วก็ Initial D นะครับ ใน Shopee Lazada น่าจะมีขายอยู่นะครับส่วนลง part ที่เป็นโรงเก็บเนี่ยมันสามารถซื้อได้หลายๆ part นะครับเอามาวางต่อกันได้เพราะว่ามันจะมีชั้นวางตรงนี้เนี่ยซ้อนไปเรื่อยๆหรือวางข้างๆไปก็ได้นะครับ นี่ก็คือคร่าวๆนะครับในส่วนของของเล่นนะครับ Toyota AE86 นะครับในสัดส่วนสเกล1:32 พร้อมโรงเก็บรถนะครับ คร่าวๆตามนี้นะครับสำหรับคนที่ชื่นชอบในเรื่องของการ์ตูนนะ Initial D นะครับ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะแล้วก็สำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่นะครับและยังไม่เคยกดติดตามอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพราะว่าผมจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ดูในกันเกือบทุกๆวันเลยนะฮะก็สำหรับคลิปนี้ผิดพลาดประการใดในเรื่องของเนื้อหาหรือว่าข้อมูลไม่ครบถ้วนอย่างไรต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับและเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ